เราจะเล่นลูกล้อ100ครั้งเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมได้ไปวิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะผมนะ ไปวิ่งออกกำลังกายได้สัก 4-5 รอบ เพราะว่าฝนตกครับทุกคนครับ ไปเล่นลูกล้อซิ่งเหมือนเดิมครับผมไป ขออนุญาตจัดตั้งกล้องจัดท่ากล้องก่อนโอเคได้ไหม นี่ได้ มาครับผม สวัสดีนะสวัสดีทุกๆคนนะ100ครั้งเหมือนเดิมครับทุกคน ผมขอยืดร่างกายก่อนสักนิดนึง90 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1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 0โอเค โอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเริ่มเลยนะทุกคนนะ100ครั้งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะขอพูดนิดนึงทุกคนดูนะจากวันแรกที่ผมเล่น อืดอาดอืดอาดอืดอาด นี่หลายวันแล้วทุกคนดูมันเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว15ดู16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 สวัสดีครับ อาริกาโต อาริกาโต สมุนเซมา ฮัลโหล ฮัลโหล 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ทุกคนดูการเปลี่ยนแปลง เอาแค่ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที ผมก็ได้ 1 ถึง 50 แล้วทุกคน การเปลี่ยนแปลง มันทำให้ผมแบบขึ้นดีขึ้นนะ เล่นดีขึ้นนะ เพราะร่างกายเราเริ่มอยู่ตัวแล้วไงทุกคน ทีนี้เหลือแต่แบบให้มันขึ้นเป็นแบบซิกแพคแล้วไง นี่ ทุกคนดู ดู นี่ 50 ต่ออีก ไป 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 สวัสดีครับผม 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 โอเคครับทุกคนเพิ่มขึ้นมา10ครับ ทุกคนดูเหงื่อนะ ดูเหงื่อนะครับทุกคนดูโอ้ ดู อุ้ย ดูเหงื่อดิ ทุกคนเป็นน้ำเลยเสื้อคือเปียกเลยนะครับ นี่ครับผมเล่นแค่แบบ100ครั้งผมก็เพิ่มไปเป็น110ครั้งนะผมนะดูจากเหงื่อดูที่มือครับ นั่นดูเป็นน้ำเลยทุกคน อู้ ดู เหงื่อ อุ้ยสุดยอดจำหนูได้ไหมตั๊กแตนไม่มีแฟนจำได้จ้ะสวัสดีจ้ะน้องอุ๋งอิงดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆทุกๆคนนะตอนนี้พี่กำลังออกกำลังกายฟิตร่างกายตัวเองอยู่เพื่อที่ว่า ไอ พี่จะไปดูน้องๆเขาสอบทหารพราน พี่จะไปดูไงว่าใครจะสอบได้บ้างไม่สอบได้บ้างไง เขาเอาแค่150คนเอง ใครที่อยากสอบทหารพรานก็ตั้งใจครับเดี๋ยวนี้มันเข้ายากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะครับผมนะ เมื่อก่อนนะครับผมนะพี่แค่เทสร่างกายเข้ามาเองนะครับผมนะไม่มีการสอบข้อเขียนอะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวนี้นะครับผมนะมีทั้งข้อเขียนนะมีทั้งสอบภาคหนึ่งภาครอบหนึ่งรอบสองนะครับนะ ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะแล้วก็อัตราที่เขารับนะครับผมนะน้อยกว่าเดิมด้วยนะครับผมนะ น้อยกว่าเดิมด้วยนะครับผมนะ หรูหราโดนตัวไหนมา <laughs> พี่ความคิดของหรูหรามีได้แค่นี้นะครับผม ถึงได้เป็นอะไรนะ เดี๋ยวผมขอส่องดูก่อน ความคิด คิดอยู่แค่นี้ไง นั่นเลย ผมบ้าออกกำลังกาย ผมฟิตร่างกายพี่ ผมจะไปสู้กับคนอื่นได้พี่ ถ้าพี่ไม่ออกกำลังกายพี่ พี่ไม่ฟิตร่างกายพี่ พี่จะไปสู้กับใครได้ ขนาดสมองพี่ พี่ยังคิดไม่ดีเลย คิดดู ขนาดสมองยังแบบ เขาฟิตร่างกาย เขาออกกำลังกาย เพื่อที่ว่าเราจะได้ต่อสู้แล้วก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาพี่ ถ้าพี่ไม่ออกกำลังกายนะพี่ กำลังพี่ก็จะถดลง ถดลง ถดลง ผมบอกไว้ให้พี่ คิด วิเคราะห์ แยกแยะด้วย เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าจะมาแซะคนอื่น แค่นี้แหละ ไม่อยากพูดอะไรมาก เดี๋ยวค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ทุกๆคนด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะ จำไว้นะ หรูหรา อย่าไปพูดกับใครแบบนี้อีก ถ้าเป็นพี่อ่ะ พี่ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเป็นคนอื่นนะ เขาไม่ยอมนะ พี่บอกไว้ให้ ไปโดนตัวไหนมา คนเขาออกกำลังกายเหงื่อออกเต็มตัวอยู่ เขาฟิตร่างกาย ถามว่าไปโดนตัวไหนมา มันใช่คำพูดหรือเปล่า หืม อยากจะโบ๊ะหน้าสักทีนึง อ๋อ ใจเย็น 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 โอเค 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 ไปแล้ว สวัสดีครับผม พี่ล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่น น้องหยอกหยอกกันนะ อย่าโกรธกันเลย หยอก คลาย